ดังนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับชายไทยด้วยนะคะว่าไอ้ขนาดมาตรฐานของชายไทยที่โดยเฉลี่ยในขณะที่แข็งตัวเต็มที่ความยาวอยู่ที่ สี่ นิ้วเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในค่าเฉลี่ยของผู้ชายทั่วโลกค่ะ ใหญ่หรือยาวถ้าเลือกได้อะไรดีกว่ากัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องขนาดเนี่ย คุณผู้ชายก็คงยอมกันไม่ได้ใช่ไหมคะ จะต้องขิงกันว่า ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ หรือ ห้าสิบหก เวลาไปซื้อถุงเนี่ยไม่มีไซส์ให้เลือกเลยครับ มันใหญ่มาก ถุงเมืองไทยไม่มีไซส์ผมเลยครับ แหมขิงกันสุดๆเลยค่ะ ลองมาถามผู้หญิงบ้างไหมคะว่า ใหญ่กับยาวเนี่ย ถ้าเลือกได้ผู้หญิงเขาชอบแบบไหน จะเลือกใหญ่หรือยาวดี มันมีแบบสำรวจที่ต่างประเทศนะคะ เขาทำแบบสำรวจอันนี้ขึ้นมาค่ะว่าระหว่างใหญ่กับยาวเนี่ย ผู้หญิงถ้าเลือกได้จะเลือกแบบไหน จากผลแบบสำรวจนะคะ พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงนะคะ เลือกที่ขนาดความใหญ่มากกว่าความยาวค่ะ หากว่าเราพิจารณากันถึงหลักเหตุผลแล้วมันก็น่าจะจริงนะคะ เพราะโดยปกติธรรมชาติแล้วเนี่ย ช่องคลอดของผู้หญิงเนี่ยจะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไปเจอจูเนียร์ของคุณผู้ชายที่มีขนาดยาวมากๆเนี่ย มันก็คงจะไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อะไรมากค่ะ แต่แถมอาจจะทำให้เกิดผลเสียด้วยหนึ่งนั่นก็คือถ้าหากว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไม่สามารถรับได้ถึงขนาดความยาวที่มันยาวมาก ก็อาจจะทำให้ผู้หญิงนะคะ เกิดอาการเจ็บปวดแทนที่จะมีความสุขในขณะที่ทำกิจกรรม เพราะน้องชายที่มีขนาดยาวมาก ถ้าหากว่ายาวเกินช่องคลอดปกติของผู้หญิงที่อยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วเนี่ยแล้วก็ ขณะที่มีกิจกรรมกันนะคะ จูเนียร์ของคุณผู้ชายก็อาจจะไปชนกับปากช่องคลอดของผู้หญิงได้ แล้วก็ทำให้เกิดอาการเจ็บค่ะ และสองนะคะ จากข้อหนึ่งเนี่ยเมื่อจูเนียร์ของคุณนะคะ เข้าไปชนกับปากมดลูกของผู้หญิงมากๆ ซ้ำๆหลายๆ ครั้งก็อาจจะทำให้ปากมดลูกของเธอมีอาการอักเสบได้ด้วย และนอกจากข้อมูลตรงนี้จะสนับสนุนแล้วนะคะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่ความใหญ่มากกว่าความยาว มันยังมีอีกหนึ่งข้อมูลนะคะ นั่นก็คือขนาดความใหญ่จะช่วยให้ผู้หญิงถึงดวงดาวได้ง่ายขึ้น นั่นมันเป็นเพราะเกิดจากการเสียดสีค่ะ ถูกกระตุ้นจุด G spot ค่ะ ซึ่งจุด G spot นี้นะคะ อยู่ภายในช่องคลอดของผู้หญิงลึกเข้าไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อนิ้วค่ะ อยู่บริเวณด้านบนของช่องคลอดใต้กระดูกหัวเหน่า ผู้หญิงบางกลุ่มนะคะ สามารถถึงดวงดาวได้จากการกระตุ้นจุด G spot นั่นก็คือเกิดจากการเสียดสีค่ะ คุณผู้ชายอยากรู้ไหมคะว่าของคุณเนี่ยมันเล็กหรือว่าใหญ่ จากข้อมูลของ อาเซียน ดี เอ็น เอ นะคะ และกรมการแพทย์ได้เปิดเผยข้อมูลนะคะว่าขนาดมาตรฐานของน้องชายของชายไทยในค่าเฉลี่ยความยาวของน้องชายในขณะที่แข็งตัวเต็มที่อยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วค่ะ แล้วไอ้เจ้า สี่ นิ้วของชายไทยเนี่ยมันไปสู้กับหนุ่มๆทั่วโลกเขาได้ไหม จากงานวิจัยที่เกี่ยวกับมาตรฐานของอวัยวะเพศชายทั่วโลกที่ตีพิมพ์ใน British Journal of Urology เมื่อปี สองห้าห้าแปด เขาพบว่าขนาดของน้องชายที่แข็งตัวเต็มที่ของผู้ชายทั่วโลกจะมีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ ห้า นิ้ว มีเส้นรอบวงโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหก นิ้ว และในขณะที่อ่อนตัวยวบยาบเป็นเต้าหู้นะคะ ก็จะมีค่าเฉลี่ยของความยาวและเส้นรอบวงอยู่ที่ประมาณ สามจุดหก นิ้ว ดังนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับชายไทยด้วยนะคะว่า ไอ้ขนาดมาตรฐานของชายไทยที่โดยเฉลี่ยในขณะที่แข็งตัวเต็มที่ความยาวอยู่ที่สี่นิ้วเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในค่าเฉลี่ยของผู้ชายทั่วโลกค่ะ อันนั้นคือความยาวกับความใหญ่ถ้าเลือกได้นะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ ก็เลือกอยู่ที่ขนาดนะคะ ความกว้างความกลมนะคะ ความยาวเนี่ยเป็นรองค่ะ แล้วถ้าให้ผู้หญิงเลือกระหว่างขนาดกับลีลา ถึงแม้ว่าเขาคนนั้นจะไม่มีขนาดที่บลึมมหึ่มอะไรมากมายนะ แต่มีลีลาดี คุณคิดว่าผู้หญิงจะเลือกอะไรระหว่างขนาดกับลีลาคำตอบจริงๆนะคะ มันก็คงจะยากค่ะ เพราะว่ายังไม่มีงานวิจัยชิ้นไหนนะคะ ที่เก็บข้อมูลเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะ แต่มันเคยมีการจัดงานเกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะ Sexhibition นะคะ ที่ประเทศอังกฤษเมืองแมนเชสเตอร์ โดยในงานนี้นะคะ เขาได้รวบรวมเอาดาวหนังโป๊หรือว่าดาวหนังแผ่นเข้ามาในงานค่ะ แล้วก็ได้มีคนนะคะไปสอบถามคำถามนี้กับพวกเธอค่ะ ถามว่าระหว่างขนาดกับลีลาเนี่ย พวกเธอคิดว่าอย่างไหนสำคัญกว่ากันคำตอบที่ได้ก็เป็นไปในแนวทางเดียวกัน นั่นก็คือสาวๆพวกนี้นะคะ เลือกลีลามากกว่าขนาด พวกเธอนะคะบอกเลยนะคะว่าลีลาเนี่ยเป็นสิ่งสุดยอด แต่ขนาดเนี่ยเป็นเรื่องรองค่ะ เพราะเธอให้เหตุผลนะคะว่าถ้าขนาดใหญ่มากเกินไปบางทีก็ไม่เป็นเรื่องดีค่ะ อาจจะทำให้รู้สึกเจ็บด้วยซ้ำ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีขนาดน้องชายที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะคะ แต่ถ้าเจอลีลาดีเข้าไปนะคะ เรื่องขนาดก็ลืมไปเลยค่ะ ฟังดูก็น่าเชื่อถือนะคะ เพราะพวกเธอเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเจอมาทุกรูปแบบแล้ว แต่นอกจากข้อมูลจากพวกเธอเหล่านี้แล้วนะคะ หลายๆสถาบันนะคะ ก็เข้ามาให้ข้อมูลไปในแนวทางเดียวกันนะคะ ว่าคุณผู้ชายทั้งหลายอย่าไปกังวลหรือให้ความสำคัญอะไรกับมันมาก ไอ้เรื่องขนาดเนี่ย แต่ควรให้ความสำคัญกับสุขภาพของน้องชายค่ะ ทำให้น้องชายนะคะ ห่างไกลจากภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ สามารถแข็งตัวได้ปกติ ทำกิจกรรมได้นานพอที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามถึงดวงดาวได้ ไม่หลั่งเร็วจนเกินไป แล้วก็ควรจะให้ความสำคัญกับการสร้างบรรยากาศ แล้วก็ใช้ลีลาที่ฝ่ายตรงข้ามชอบ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ แล้วก็ยังออกมาเตือนอีกด้วยนะคะว่าคุณผู้ชายหนุ่มๆทั้งหลายนะคะ ที่ฝักใฝ่เรื่องขนาดมาก ก็อย่าไปฉีดไปเติมเพิ่มอะไรให้กับน้องชายนะคะ อาจจะเกิดการติดเชื้อนอกจากจะไม่ใหญ่ตามใจต้องการแล้ว เผลอๆติดเชื้อต้องมารักษาโดนตัดจนเหลือเล็กกว่าเดิมอีก และอยากจะฝากไว้อีกเรื่องนะคะ หลายๆคู่เนี่ยเขาไม่ต้องมีน้องชาย ก็สามารถทำให้อีกฝ่ายถึงดวงดาวได้นะคะ ก่อนจากกันความยาวกับความใหญ่อันไหนสำคัญกว่ากัน หรือขนาดกับลีลาอันไหนสำคัญกว่ากัน คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย